Hallo. Wir sind heute, wie heißt es?
Kloster Andechs.
Kloster Andechs. Schauen, ob Lucy kann noch laufen. Lucy kann laufen. Hm? Komm. Ist ein bisschen hoch. Oben hat Kloster. เราจะอุ้มลูซี่ก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่งมาถึง ลูซี่เหนื่อยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ไป ทางเดินขึ้น มันก็จะสูงนิดนึงนะ เก๋แค่อุ้มลูซี่ขึ้นมาตะกี้เก๋ก็หอบแล้วอะเราจะเดินขึ้นไปถึงข้างบนไหวไหมนี่ เดินขึ้นข้างบนนะคะเฮ้ยเดินค่ะเดิน ลูซี่ยังเดินไหว เมื่อวานเดินเยอะ วันนี้ก็ยังเดินไหวนะคะ ลูซี่ gehen wir hoch ไป
Schau mal.
นี่จะเป็นทางเดินที่เราเดินขึ้นมาสูงไหมยังขึ้นไปอีกเราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปข้างในหรือเปล่าเพราะว่าลูซี่มาด้วยคิดว่าเราต้องแบ่งกันขึ้นไป น่าจะเป็นเก๋แหละที่ขึ้นซิกิคงไม่ขึ้นลูซี่พามาเที่ยวโคสเตอร์ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะวันนี้ แดดออกสลับเป็นช่วงๆ เดี๋ยวเก๋จะรีบเข้าไปถ่ายให้ดูข้างในว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะว่าซิกิกับลูซี่รออยู่ข้างนอกเข้าไม่ได้นะคะ ที่นี่ก็ เขาสกิซิกิบอกว่าที่นี่เขาผลิตเบียร์ด้วยนะ ซิกิบอกว่าเดี๋ยวซิกิจะไปซื้อกลับบ้าน ตอนนี้ให้ซิกิเข้าไปดูผัดกันเข้าไปดูชีวิตของการ เอาหมามาเที่ยวก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เข้าไป พวกสถานที่ พิพิธภัณฑ์หรือโบสถ์หรืออะไร ไม่ได้ เพราะว่าลูซี่มาด้วย เวลาจะเข้าไปก็คือต้องผัดกันเข้าไปคนละรอบ อันนี้เป็นทางที่เราเดินขึ้นมานะ ก็ ชันไหมไม่ชันแต่มันก็ก็สูงขึ้นนิดนึงนะ มาเที่ยวยุโรปนี่ต้องเดิน รองเท้าต้องดีๆเลย เดินขึ้นเดินลง ลูซี่รอใช่ไหมรอซิกิซิกิเข้าไปร้าน ไปซื้อเบียร์ เพราะว่าที่นี่เขาผลิตเบียร์ จริงๆมันนั่งกินได้แต่ว่าอากาศเย็นแล้วก็เอ่อยังเช้าอยู่เลยคงไม่มีใครมานั่งกิน ถ้าเป็น summer อากาศดีๆก็คงจะมี คนมานั่งกิน ตรงนี้แหละ ได้ออกมาแล้วค่ะหกขวด Kloster Bier แล้วกลับไปชิมที่บ้านว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง Is V I Pins oder Export oder etwas?
Und es sind sechs verschiedene.
Ach so มันมีหก
Export.
Export ดุงอันนี้ Dunkel wie schwarz เหรอ Dunkel Spezialität hell da anderes hell <laughs> keine Ahnung und da
Hell. Hell.
เอ๋มี
Stärker.
ซิกิซื้อมาหก หก หกรสชาติด้วยกันนะ เดี๋ย ว
Das ist Weißbier.
Weißbier นะ Weißbier Dunkelbier Bier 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 verschiedene Bier Bier ist Bier
Weißbier hell.
Weißbier hell
Weißbier ist das Bier in Bayern.
Weißbier คือเบียร์ของบาเยิร์นเหรอ ของที่นี่ เดี๋ยวเอาไปชิมที่บ้านแล้วกัน เบียร์หกแบบ ตรงนี้เป็นที่นั่งทานเบียร์นะคะ ถ้าปกติที่อากาศดีๆ คนก็คงมานั่งแหละ บ่ายๆเย็นๆ น่าจะมานั่งทานเบียร์ที่นี่ เบียร์ที่เขาผลิตเอง อันนี้เป็นร้านที่ซิกิเข้าไปซื้อตะกี้นะคะ แต่เสียดายอากาศไม่ดีแล้วก็ยังเช้าไปเนาะ ไป geh runter
Normalerweise kann man hier noch Mittagessen und Bier trinken.
Ja, das habe ich auch schon gesagt. แล้วก็ถือลงไปถือลงเขาไปเนี่ยหกขวด
Aber jetzt ist zu früh.
อันนี้เราเดินลงเขาแล้วนะคะ เดินลงไปข้างล่าง เดินลงของลูซี่ไม่มีปัญหาเดินลง คนถือเบียร์ไปหกขวด เดินถือไป